สวัสดีครับ วันนี้พี่เพชรจะมาสุ่มผู้โชคดีเล่นกิจกรรมเป่ายิงฉุบ Jyan Ken Pon เติมความสนุกลุ้นรับเมนูอร่อยที่ Kabocha Sushi สาขาประดิษฐ์มนูธรรม เจอผู้โชคดีแล้วครับ ตามผมมาเลย Kabocha Sushi ขอเล่นกิจกรรมเป่ายิงฉุบ ถ้าชนะรับไปเลยเมนู hand roll สนใจไหมครับ
อ๋อโอเคได้เลยครับผม
เพียงแค่ผมพูดว่าไซโชวะคือ Jyan Ken Pon คำว่าปองนี้ให้เราออกคำตอบ
最初はグー、じゃんけんぽん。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 เราได้ผู้ชนะแล้วนะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัล hand roll ทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Kabocha Sushi เพื่อไม่พลาดข่าวสารในธุรกิจวงการอาหารญี่ปุ่นนะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย